นำรถออกมาหาเลี้ยงชีพได้แล้วครับ นอกจากนี้มาโนยังบอกว่าชาวเมืองโซโลยังนิยมใช้รถเบซักในการขนส่งสิ่งของอีกด้วย ซึ่งเหมาะสมสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการลงทุนมากสำหรับค่าโดยสารขนส่ง และรถเบซักก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับชาวเมืองโซโลซิตี้ อัครเดช วัฒนาประจงกุล ThaiPBS รายงานจากเมืองโซโลประเทศอินโดนีเซีย
ทีมกำปั้นไทยนะคะเดินทางไปแข่งขัน World Series of Boxing ซึ่งแข่งขันเป็นสนามแรกสำหรับทีมไทยนะคะ โดยนอกจากการเดินทางไปแข่งขันเป็นครั้งแรกแล้วในการเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ ยังเป็นการไปสังเกตการในการจัดการแข่งขันด้วยค่ะเพราะว่าในปีหน้าประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพสองสนามค่ะ พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นายกสมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนำทีมกำปั้นไทยออกเดินทางไปลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเพื่อเป็นการเข้าร่วมการแข่งขัน World Series of Boxing หรือว่ามวยสากลสมัครเล่นกึ่งอาชีพ ดับเบิลยู เอส บี ซึ่งทีมไทยในนามทีม Bangkok Eleven จะยกทีมไปเยือนทีมลอสแองเจลิสโดยถือว่าเป็นการแข่งขันแมตช์แรกของนักชกไทย สำหรับกำปั้นไทยนะคะประกอบด้วยดอนชัยทาธิและวุฒิชัยมาสุขส่วนอีกสามรุ่นใหญ่ใช้นักมวยจากต่างชาติค่ะ ซึ่งการเดินทางไปครั้งนี้ทางนายกสมาคมเปิดเผยว่าถือเป็นการไปสังเกตการพร้อมกับดูการจัดการแข่งขันของสหรัฐอเมริกาเพื่อนำมาเป็นแบบอย่างในการจัดการแข่งขันที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพสองสนามคือวันที่ ยี่สิบ มกราคมและ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะโดยสมาคมมั่นใจว่าสำหรับรูปแบบการจัดการแข่งขันพร้อมกับแสงสีเสียงที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพนั้นน่าจะไม่น้อยหน้าชาติอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ
ที่ผมต้องไปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแมตช์แรกนะครับเพราะจริงๆเราตกรถไฟมา หลายแมตช์แล้วเพราะน้ำท่วมนะครับ จริงๆมันต้องแข่งสิบครั้ง นี่ก็เหลือเพียงหกครั้งคือจะไปต่างประเทศสี่ครั้งและชกในประเทศสองครั้งนะครับ ก็อยากจะไปดูเขาว่าเขาจัดรูปแบบการจัดเป็นยังไงการให้คะแนนนะ ฝีมือของนักมวย ต่างชาติโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
การเดินทางไปครั้งนี้สมาคมเปิดเผยว่าการแข่งขันทุกๆคู่ไอบ้าได้ประกาศจะให้เงินรางวัลสำหรับนักชกทุกคนที่ขึ้นสังเวียนนะคะโดยหากว่าใครชนะคู่ชกได้จะได้รับเงินรางวัลประมาณ สองพัน เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ หกหมื่น บาท ขณะที่นักชกที่แพ้จะได้รับ ห้าร้อย เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะซึ่งถือว่าเป็นโบนัสและค่าเหนื่อยในการแข่งขันให้กับนักมวยโดยเงินที่ไอบ้าให้กับนักมวยก้อนนี้ทางสมาคมจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะก่อนหน้านี้ที่นักชกไทยพลาดไปสี่รายการเพราะว่าเนื่องจากน้ำท่วมจากที่พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์บอกนั่นแหละค่ะและถือว่าเป็นรายการที่จะนำแชมป์นะคะไปแข่งขันโอลิมปิกได้ด้วยแต่ว่านักชกไทยนั้นพลาดไปก็ไปคัดเลือกโอลิมปิกในรายการอื่นๆเอาละกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดก็คือฟื้นฟูประเทศไทยในช่วงนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ